เคยสงสัยกันไหมครับว่าท่ามกลางผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่โอ้โห มีอยู่เต็มตลาดไปหมดเนี่ย อะไรที่ทำให้แบรนด์แบรนด์หนึ่งครับยืนหยัดในฐานะผู้นำมาได้นานมากกว่า 90 ปีเลยทีเดียว วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังของ Nutrilite กัน ตำนานแห่งความเป็นเลิศด้านโภชนาการที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไง คือจะว่าไปแล้วหัวใจของทุกอย่างเลยนะ มันเริ่มต้นจากปรัชญาที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่ว่าทรงพลังมากๆเลยครับ นั่นก็คือดีที่สุดจากธรรมชาติ ดีที่สุดจากวิทยาศาสตร์ ซึ่งขอบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ หรือสโลแกนเท่ๆนะครับ แต่มันคือแก่นแท้เป็นรากฐานของทุกอย่างที่ Nutrilite ทำเลย ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ในฟาร์ม ไปจนถึงผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจากห้องแลบเลยล่ะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาลองย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันดีกว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันไม่ได้เริ่มขึ้นในห้องแลบไฮเทคที่ไหนเลย แต่กลับเริ่มต้นขึ้นจากการสังเกตสิ่งเล็กๆ รอบตัว ที่เฉียบแหลมมากๆของคนคนหนึ่งครับ ผู้ชายที่ชื่อว่าคาร์ลเรนบอก คือในช่วงเวลาที่คาร์ลใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับ เขาสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมาก คือมันมีความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากๆเลย ระหว่างอาหารที่คนแถวนั้นกินกับสุขภาพของพวกเขา พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ มันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจเลยครับ จุดประกายให้เขาเริ่มทดลอง เอาพืชต่างๆเนี่ยมาสกัดสารอาหารออกมา แล้วก็ทำให้มันเข้มข้นขึ้น แล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ จนในที่สุดปี 1934 เขาก็ก่อตั้ง Nutrilite ขึ้นมา พร้อมกับเปิดตัวผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกของโลกเลย
และตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ ในปี 1934 เนี่ย คาร์ลเรนบ็อกเขาได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน คือการเปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นวิตามินรวม และเกลือแร่รวม ที่พิเศษคือมันมีสารสกัดเข้มข้นจากพืชด้วย ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ในทวีปอเมริกาเหนือ เรียกว่าเป็นการปฏิวัติวงการโภชนาการอย่างแท้จริงเลย
แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นครับ วิสัยทัศน์ของคุณคาร์ลเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นคนแรก แต่ยังถูกส่งต่อมาจนถึงทุกวันนี้ ผ่านกระบวนการที่ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆ แล้วก็ควบคุมทุกอย่างแบบละเอียดสุดๆเลย ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ Nutrilite ไม่เหมือนใคร อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นยังไง งั้นเราไปดูกันเลย ลองนึกภาพตามกันเล่นๆนะครับ ฟาร์มที่ใช้ปลูกวัตถุดิบเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนกันเชียวคำตอบก็คือใหญ่กว่า 15,000 ไร่ครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 15,000 ไร่ เป็นพื้นที่เพาะปลูกที่แบบมโหฬารมากๆ แล้วที่สำคัญที่สุดคือ ทั้งหมดนี้เป็นฟาร์มออร์แกนิกที่บริษัทเป็นเจ้าของเองทั้งหมดเลย เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ฟาร์มที่ว่าเนี่ยไม่ได้กระจุกอยู่แค่ที่เดียวนะ แต่มีถึง 4 แห่ง แล้วก็กระจายตัวอยู่ทั่วโลกเลยครับ ทั้งที่อเมริกา ที่เม็กซิโก แล้วก็ไปไกลถึงบราซิลเลย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นฟาร์มออร์แกนิกที่ได้รับการรับรองเรียบร้อยแล้ว มันแสดงให้เห็นเลยว่าเขาจริงจังกับเรื่องการทำฟาร์มแบบชีวภาพในสเกลระดับโลกจริง ๆ ทีนี้มาถึงจุดที่ผมว่ามันสุดยอดมากๆเลยครับ คือเส้นทางที่เรียกว่า
จากเมล็ดพันธุ์สู่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซึ่งมีทั้งหมด 9 ขั้นตอนด้วยกัน และความเจ๋งของมันก็คือ ทุกขั้นตอนสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้หมดเลยครับ คือเริ่มตั้งแต่การเลือกพืช เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุด เลือกฟาร์มที่จะปลูก แล้วก็ลงมือปลูก เก็บเกี่ยวนำมาสกัด ผลิต บรรจุ จนกระทั่งส่งถึงมือเราทุกคนเนี่ย ทุก step ถูกควบคุมอย่างละเอียดสุดๆ เพื่อให้เรามั่นใจได้เลยว่า สิ่งที่เราได้ไปเนี่ยมันบริสุทธิ์และปลอดภัยจริง ๆ โอเค พอเราเห็นกระบวนการที่แบบโอ้โห ละเอียดขนาดนี้กันไปแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาดูผลลัพธ์กันบ้างดีกว่าว่า ความพิถีพิถันทั้งหมดเนี่ยมันนำไปสู่อะไร ซึ่งนี่นะครับคือบทพิสูจน์ของความเป็นผู้นำในวงการนี้เลย และนี่คือไฮไลท์สำคัญเลยครับ ต้องฟังดีๆเลยนะ Nutrilite เนี่ยเป็นแบรนด์วิตามินระดับโลกเพียงแบรนด์เดียวเท่านั้นที่ทำทุกอย่างเองหมด ตั้งแต่ปลูกพืช เก็บเกี่ยว ไปจนถึงกระบวนการผลิต ทั้งหมดนี้ทำในฟาร์มออร์แกนิกของตัวเองที่ผ่านการรับรองแล้ว ย้ำอีกทีนะครับว่า แบรนด์เดียวในโลก นี่คือความแตกต่างที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้จริง ๆ แล้วด้วยความมุ่งมั่นที่แตกต่างขนาดนี้ ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็เลยชัดเจนมากครับ Nutrilite คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งตัวเลขนี้มันบอกอะไรได้เยอะเลยนะครับ มันคือเครื่องยืนยันความไว้วางใจที่คนไทยมีกับแบรนด์นี้อย่างแท้จริง แน่นอนครับว่าการที่จะมีกระบวนการที่ไม่เหมือนใคร หรือการเป็นผู้นำในตลาดได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยมันมีรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆ นั่นก็คือวิทยาศาสตร์ และการควบคุมคุณภาพที่ต้องบอกว่าเข้มงวดสุดๆเลย ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามตามมาว่า แล้วเราจะมั่นใจในคุณภาพของเขาได้จริง ๆ ได้ยังไง อะไรคือหลักประกัน เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันเลยครับ คำตอบซ่อนอยู่ในข้อมูลพวกนี้เลยครับ เบื้องหลังความน่าเชื่อถือทั้งหมดเนี่ยมันมีทีมงานที่เป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญอีก รวมๆกันแล้วกว่า 800 คนทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ใช่แค่นั้น ยังมีสิทธิบัตรที่เกี่ยวกับโภชนาการและการวิจัยอีกกว่า 150 ฉบับ มีการทดสอบที่เข้มข้นในทุกๆ ขั้นตอนการผลิต และที่สำคัญที่สุด อย่างที่บอกไปคือทุกอย่างสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปได้ถึงฟาร์มต้นทางเลย เห็นนะครับ ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่จุดเริ่มต้นจุดเดิม นั่นก็คือปรัชญาที่ว่า ดีที่สุดจากธรรมชาติ ดีที่สุดจากวิทยาศาสตร์ มันเลยไม่ใช่แค่แนวคิดเท่ๆแล้วล่ะครับ แต่มันคือคำมั่นสัญญาที่จับต้องได้ และถูกบรรจุอยู่ในผลิตภัณฑ์ทุกๆ ขวดเลย สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันเล่นๆนะครับ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าเราสามารถรู้ที่มาที่ไป รู้เรื่องราวเบื้องหลังของส่วนผสมทุกอย่างที่เรากินเข้าไปได้จริง ๆ การตัดสินใจเลือกสิ่งต่างๆ เพื่อสุขภาพของเรา มันจะเปลี่ยนไปไหมครับ และนี่แหละครับคือคุณค่าที่แท้จริง ที่การตรวจสอบย้อนกลับได้ มอบให้กับเราทุกคน